เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ไบอยู่ไหน
28
ไบอยู่ไหน
สวนไม่ได้28 28
เฮ้ยเดียวอยู่ไหน
ลบ
ของกูอยู่ไหน
แนงกูเซรีอะไรเนี่ย
เดียว
นี่ในโพสต์นี่ทิ้งไว้ให้แล้วนี่
อย่างตาย
แต่เจ้าอย่างไรโดนข้างหน้าเนี่ยตรงผมยืนเนี่ยของผมทั้งนั้นเลยไม่ใช่อันนั้นของเขาเก็บของผมไว้เนี่ย
ใครหัวตี้
เอายังไว้
ซ้ายซ้ายซ้ายเหมือนเดิมนะแตว
ตามชวนไม่ได้ตามต้องออก
เออเอายังไว้พร้อมแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
โดน คุณคนเข้าเลย
ถอยถอย
คุณคนเข้าเลยสาหัสแล้ว
สไนตกสไนตก
มีคนมาหลังเสียงเดิน
เนี่ยบาเซอร์ SP66 เนี่ยเก็บมา
สองเขาบอกพี่บอกแบงค์บอก
แล้วก็บาเซอร์บอกนึงเนี่ย
ไปเดี๋ยวไป
เว้ย
แบงค์มาเก็บของดิ
ที่หลังไม่ต้องชาร์จดีกว่าจริงนะเว้ยถ้าอย่างเงี้ย
ผมว่า
ไม่คุ้มเลยเฮียเสียเวลาที่หาย
ชาร์จแล้ววุ่นวายอะชาร์จ
เออ
ผมลูกซองผมเข้าแล้ว
ชวนตี้หน่อยครับ
ชาร์จโป
เนี่ยไม่หรอกถือนี่กันมา
มันนั่งอยู่สองคน
ถือ ลูกซองแล้วไม่เข้าอ่ะ ทิ้งสไนให้เข้าให้ดู
มันไม่โปรไว้ชาร์จ
ไม่ได้โปรหรอกหายมัน
ไม่ใช่เก็บซองออกเลย
ตาย
ผมกับของไอ้ใบน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยยิงตายง่ายจังวะ
เข้าไปกับตะเลียวเลย
กูต้องมาเก็บของออกให้พวกมึงใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้แบงค์
แต่แจ้งคนตายไม่มันเยอะไว้
แล้วแต่เก็บ
ผมขอแม็กนะขอแม็กได้ป่ะสแต็งแม็กหมด
ใครเก็บสไนได้ก็เอาไปเลยนะมอเตอร์เขาบอก
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงพวกเดียวกัน พี่โจ
เมาเซอร์ให้แบงค์ก็บอกนะอีกกระบอกนึงใครเก็บได้เอาเลย
อีกบาเซอร์
คือตอนนี้ใครเป็นหัวตี้ชวนก่อนหัวตี้
มีบาเซอร์กับเมาเซอร์สองกระบอก
ในบาเซอร์อยู่
เป่าซันต้าของใครวะ
ฟังผมก่อนใครหัวตี้ใครหัวตี้
ไม่มีเอ้ยไม่รู้อะตายแล้ว
เก็บของออก
ใครหัวตี้ใครหัวตี้
มันวุ่นวายนี่
เก็บของออกก่อน
ตัดบอกให้เก็บของออก เกิดคนละที่กันเนี่ย